โอ้โห โอ้โหท่านอนไม่เหมือนใครครับโอ้โห โอ้โย แล้วนอนไปได้ยังไงนะนะ ดูนะคะพิสดารมากเลยเด็กอะไรไม่รู้ โอ้โห ไม่เคยเป็นผู้บ่าวกับเขาสักทีเป็นเด็กอยู่นี่แหละเอาแล้ว ไงดี ไงดีลุกได้ไหม ได้ไม่ได้อะ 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 เอาละ เอาละ เอาแล้วครับเออ ต้องการแม่แม่ เอฟ ซี มาช่วยครับผมลุกไม่ขึ้นครับ โอ้โห โอ้โห ทำอะไรครับ สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะดูดูดูความน่ารักนะคะ ระหว่างน้องดาวกับพี่หลงนะคะดู อย่านะอย่านะ อย่าแกล้งพี่เขานะ อย่านะไม้นั่นน่ะเดี๋ยวพี่หลงสลบนะ อย่านะครับอย่านะครับ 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 พี่เดือนมาดูน้องดาวจะเป็นยังไง พี่เดือนมาพี่เดือนมาดาวเป็นไงหูกลางหางชี้ เจ้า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 โอ้โธมีเด็กมีเด็กคึกครับมีเด็กคึกครับ เห็นพี่มาแล้วคึกครับ อ้าวจะเอาพี่เดือนไปไหนคะ โอ้เอาพี่เดือนไปเดินออกกำลังกายนะคะเพราะว่าพี่เดือนไม่ได้ออกกำลังกายสองวันแล้วเย่ เราก็มัวแต่ยุ่งกับงานวันเกิดของน้องดาวนะคะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ พี่เดือนไปแล้วครับ พี่เดือนไปแล้วครับ เดี๋ยวนะคะเด็ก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 ดูเด็กงอแงนะคะทีนี้ เอาพ่อพาพี่เดือนไปแล้วครับ พ่อพาพี่เดือนไปแล้วครับ มาดูเด็กอ้วนนะคะเด็กอ้วนจะเป็นยังไงอ่าดมกลิ่นแล้วดมกลิ่นแล้ว พ่อไปแล้ว โอโยพ่อไปแล้วครับเป็นว่าไงหลง ว่าไง ไม่ไปตามพี่เดือนเหรอ มานั่งเฝ้าน้องดาวทำไมไปไปหาพี่เดือนไปไปไหม ไปไปตามพี่เดือนไป ดูเด็กนะคะ เด็กแสนซนนะคะ เด็กแสนซนของแม่แม่ เอฟ ซี โอ้โห พะเลินเอ้ย พะเลินเอ้ย พะเลินเอ้ยพะเลิน เอาดาวไปนำเด้อ พะเลินเอ้ย เอาดาวไปนำเด้อ พะเลินเอ้ย เอาดาวไปนำเด้อ ดาวอยากไปเที่ยวครับ นะนิ่งอยู่นิ่งอยู่นิ่งอยู่ นิ่งอยู่ค่ะนิ่งอยู่ อืมอืมนิ่งอยู่นิ่งอยู่อ้าวรู้แล้วรู้แล้วอ้าวรู้แล้ว รู้แล้วว่าพี่ไปไหน ว่าไงครับ ดาวขอเสียงหน่อย ดาวขอเสียงหน่อยครับ ดาวครับ ดาวขอเสียงหน่อย พ่อไปไหนพ่อไปไหน เอาดมกลิ่นหาพ่อพ่อไปไหน พ่อไปทางนี้พ่อไปทางนี้ อ๋ออ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอานี่ให้เล่น ถึงไหม ดูนะคะ ความสุขของเด็กอ้วนนะคะ อ่า ถ้าผมได้เล่นผมก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้โห อือหือ อือหือ ไม่มีใครทำได้นะครับ เอาขาหลัง นะคะ สอดเข้าไปในห่วงยาง นะคะ แล้วก็ยกขึ้น โอ้โห เป็นการ อ่ายกน้ำหนักได้ยอดเยี่ยมมาก โอ้โห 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 โชว์ครับ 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 อือหือ โชว์ครับ โชว์ครับ ผมโชว์พลังอันล้นเหลือครับ โอ้โห หนักนะคะ นี่ขนาดแม่ถือก็ยังหนักนะคะ โอ้โห ความสามารถเยอะมากเลยค่ะ เอาไงดีไงดีอายาไงดี <laughs> ห่วงยางตีตูด เออ นี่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  นี่ตีตูดหนู นี่ตีตูดหนู นี่นี่นี่ นี่ตีตูดหนูนี่ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ใช้ความพยายาม เอา เอา เออ ความพยายามครับ ความพยายามครับ โอ้ ดังไปถึงเมืองนอก ดังไปถึงเมืองนาเลย โอ้โห โอ้ยน่ะ อือหือ อืม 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 ต่ำ อืม นี่มันคือความสุขของผมครับ อ๋อฮะ เออ ผมมีเพื่อนครับผมมีเพื่อนครับ ผมมีเพื่อนครับผมมีเพื่อนครับ ห่วงยางคือเพื่อนผมครับอ๋ออ๋อ อือหือ โอ้โห โอ้โหท่านอนไม่เหมือนใครครับโอ้โห โอ้โย แล้วนอนไปได้ยังไงนะนะ ดูนะคะพิสดารมากเลยเด็กอะไรไม่รู้ โอ้โห ไม่เคยเป็นผู้บ่าวกับเขาสักทีเป็นเด็กอยู่นี่แหละเอาแล้ว ไงดี ไงดีลุกได้ไหม ได้ไม่ได้อะ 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 เอาละ เอาละ เอาแล้วครับเออ ต้องการแม่แม่ เอฟ ซี มาช่วยครับผมลุกไม่ขึ้นครับ โอ้โห โอ้โห ทำอะไรครับ เอาไงดีเอาไงดี เอาไงดี อ๋อ แล้วถ้าหนูนอนแล้วหนูจะลุกขึ้นอีกไหมเนี่ย พี่หลงเห่าใครลูก เอ้าเอ้า เออนาสิออกบ่ได้เห็นนะ เอาไงดี เอาไงดี เอาไงดีครับ อือหือ เอาไงครับ อ๋อผมจะนอนกินให้สะใจ ดาวมงคล ผมชื่อดาวดาวมงคลเนี่ย มอมแมมเลยทีนี้เออ เอาไง เออ อือพลังเหลือหลาย พลังล้นเหลือเออ พลังล้นเหลือครับพลังล้นเหลือ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อแจ้งคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณค่ะ